สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้ะทุกคน ตื่นเช้ามาจอยก็มาตัดใบมะเขือออกนะคะ มะเขือมันใบเยอะ 2-3 วันนี้โอ้โหใบเยอะเยอะแต่ว่าดอกร่วงมากเลย ลูกมะเขือ ปีนี้ไม่ดก ได้กินอยู่แค่6ลูกแค่นั้นแหละจ้ะทุกคน เห็นไหม ไม่ได้บำรุงอะไรมากมายนะปีนี้ ดู นี่ก็ลูกนึง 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 ส่วนแอปเปิลนะไม่ต้องพูดถึงจ้ะ ดกแล้วดกอีก ดกแล้วดกอีก ดกทุกปี ร่วงก็มีเห็นไหมเนี่ย ลูกร่วงๆเขาก็ร่วงนะคะ นี่ ลูกไม่ใหญ่หรอกจ้ะ เพราะว่ามันไอ้นี่ทุกคน มันดกเกินนะคะ มันก็คงจะเป็นลูกแบบอย่างนี้แหละ ลูกกระด้องกระแดกมันเป็นเงี้ย แต่อร่อยกินกับพริกเกลืออร่อยอร่อย มันเป็นแอปเปิลไอ้นี่นะ แอปเปิลไว้กินเล่นนะจ๊ะ แอปเปิลเขียวกินเล่นนะ ไม่ใช่แอปเปิลแบบทำกับข้าวนะ ที่จอยซื้อมาเนี่ย ซื้อมาปลูก คือเราจะดูก่อนไงว่าจอยไม่ชอบปลูกแอปเปิลทำกับข้าวเพื่อนๆ จอยอยากจะปลูกแอปเปิลแดง ได้แอปเปิลเขียว ไอ้ขึ้นช่ายจอยก็งามงามเลย ชะพูก็กำลังงาม นี่ยี่หร่านี่ก็งามงาม พริกกำลังออกดอกจ้ะนะ เด็ดไปก็ทิ้งบ่อย นี่ ไม่ดกหรอกแต่ว่าจะเก็บต้นเอาไว้ปลูกปีหน้านะ จะขนเข้าบ้านอย่างที่บอกนั่นแหละ ว่าจะขนกล้าเขาเข้าไปในบ้านเพื่อนๆ ยามหน้าหนาวนะ พอหน้าร้อนก็ค่อยเอาออกมาอีก เหมือนต้นเนี้ยเนี่ยในกระถางนี้จอยก็เก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ เขาเลยติดลูกเร็วนะคะ อันนี้เพื่อนให้มาจะให้กล้ามาเห็นไหมมะเขือ งาม มันย้อนแสงนะทุกคนโทษที ต้นพัมก็ไม่มีลูกหรอกจ้ะ นี่จะเก็บอันนี้ใบยี่หร่าเอาไปผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูสับจ้ะทุกคน เก็บเลย เดี๋ยวแตก หอมหอมไหม ผัดบางทีพี่อันนี้ก็เขาก็กินด้วย ถ้าเขาอยากจะกินก็ให้เขากินด้วยจ้ะทุกคน นี่ หอมหอมชอบใบยี่หร่า เพราะว่าบางทีแบบกะเพราอ่ะถ้าส่งมาจากเมืองไทยช่วงนี้มันไม่ใช่มีกะเพรามันไม่ใช่กะเพราแดงไม่มีกลิ่นหอมไหมแต่ถ้าซื้อกับคนไทยที่ปลูกอ่ะในอังกฤษอ่ะนะอันนั้นก็จะหอมอยู่ นี่จอเด็ดอย่างนี้เลยทุกคนดอกมันจะแตกเนี่ย ใส่เยอะๆ ใส่แค่นี้ก็หอมแล้วเนี่ย หอมมันเด้
Mm.
กะเพรา
I know, กะเพรา
<laughs> กะเพรา <laughs> I know กะเพรา ทีแรกจอยก็จะแบบว่าผัดแบบไม่เผ็ดมากนะทุกคนนะพี่แอนดี้บอกว่าทำให้มันเผ็ดๆหน่อยเพราะว่าเขาอยากจะกินแบบเผ็ดๆอะจ้ะทุกคน จอยก็เลยใส่พริกอุ๊ยไปหลายเม็ดอยู่เพื่อนๆนะ10กว่าเม็ดอะ จากนั้นจอยก็เอาไอ้ใบยี่หร่าแช่น้ำไว้จ้ะล้างขี้ฝุ่นล้างพวก ไอ้นี่จ้ะพวกมาลุงแมลงอะเพื่อนๆเนาะของอะไรปลูกไว้ข้างนอกแมลงมันเยอะเพื่อนๆทั้งแมงมุม พวกเพลี้ยพวกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ จอยก็จะทอดไข่ก่อนจ้ะทุกคนตอกไข่ลูกแรกก็แตกเลยเพื่อนๆเอ้ยไข่มันเหมือนแบบไข่เก่าแล้วอะไข่เป็ดนะ พี่แอนดี้ชอบให้แบบว่าทำแบบเกรียมๆมาเพื่อนๆกรอบๆเกรียมๆอะนะเขาชอบอย่างนั้นทีแรกเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะทอดเองสักพักเขาแบบ ทอดไม่เกรียมอะแต่ถ้าว่าเป็นไข่ไก่อะมันจะเกรียมไว้เนาะเพราะว่าไข่ขาวมันจะมีความแข็งกว่าไข่ไก่ไงทุกคน ไข่ไก่อะทอดให้นานขนาดไหน มันก็ไม่เกรียมมันก็ไม่กรอบอะนะพูดถึงอะนะส่วนใหญ่บ้านจอยอะจะชอบกินไข่เป็ดเพื่อนๆแต่ว่าไข่เป็ดที่อังกฤษก็แพงแพง แต่สมัยก่อนอะเนาะ รถที่ว่ามาขายไข่ในหมู่บ้านเขาก็จะมีไข่เป็ดมาขายนะทุกคน พอพักหลังๆอะ เขาไม่เอามาจอยพวกจอยก็ถามว่าทำไมมันไม่มีไข่เป็ดแล้วเหรอ เขาบอกว่าเป็ดมันไม่ชอบมันไม่ค่อยออกไข่เพื่อนๆเขาบอกว่า ไม่รู้เป็นอะไรเป็ดไม่ค่อยออกไข่ไม่ค่อยวางไข่ เขาว่าอย่างงี้ก็เลยแบบว่า คนที่เขาเลี้ยงคนที่เขารับซื้อเขาก็เลยแบบว่าไม่มีเอามาขายให้ พวกจอยอะจ้ะฝรั่งบางคนเขาก็กินกันนะ เหมือนพ่อปู่จอยอย่างเงี้ยเขาชอบชอบเพื่อนๆชอบไข่เป็ด หลายหลายคนน่ะพวกน้าสาวแฟนอะไรเงี้ยเขาชอบกินไข่เป็ดกันนะ บางคนเขาจะไม่ชอบนะแต่จอยชอบเออ พวกครอบครัวสามีจอยเขาก็ชอบจ้ะแล้วไข่เป็ดอะมันจะแพง อันนี้จะทอดให้พี่แอนดี้เขานะทุกคนของจอยก็สองลูกที่แล้วอะจ้ะ อันนี้ก็ทอดให้พี่แอนดี้เขา เขาบอกให้เอากรอบๆคือแบบว่ากรอบกรอบไอ้ตรงข้างข้างๆไข่ขาวกรอบๆแต่ไข่แดงอะก็คือแบบว่าให้มันแบบว่าไม่ต้องแข็งมากอะจ้ะทุกคน ออเดอร์ยังกับแบบจอยเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งเนอะได้สามีจอยก็ จากวันนี้ก็จะทำเมนูนี้พี่แอนดี้เขามีเมนูที่เขาชอบของเขาอยู่จ้ะพวกผัดกะเพราพวกไก่ผัดขิงอะไรอย่างเงี้ย พวกผัดน้ำมันหอย พวกแกงฮังเลอะไรเงี้ยเขาก็กินได้หลายเมนูนะเพื่อนๆนะแต่ เป็นเมนูที่เขาชอบอะจะให้เขาแบบลองทุกอย่างเขาไม่ลองจ้ะพี่แอนดี้เป็นคนที่ไม่ชอบลอง พวกป่นปลาอะไรเงี้ยยิ่งไม่กินใหญ่เลยจ้ะ แล้วก็ขนาดปิ้งย่างก็อุ้ย เลือกกินอยู่เพื่อนๆจะว่ากินง่ายก็ง่ายจะว่ากินยากก็ยากอะจ้ะ นะ นั่นแหละก็ไม่ค่อยชอบลองอะไรแบบ ที่เขาไม่อยากอะนะ นะ ถ้ายำหมูยออะนางกินอยู่เพื่อนๆนะ นางจะกินอยู่อะยำหมูยอพวกก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย แต่ถ้าพวกข้างในมีข้างนงข้างในก็ไม่กินจ้ะ จอยก็ทำสไตล์จอยเนี่ยแหละจ้ะทุกคนใส่ทุกอย่าง น้ำตาลผงนัวนะซีอิ๊วฝาเขียว น้ำมันหอย ผัดไปจ้ะ พริกแดงขนาดนี้บางคนก็คงจะคิดว่าพี่แอนดี้กินได้ไหมว่ากินได้จ้ะทุกคน นางเนี่ยแหละคนบอกให้จอยใส่พริกเยอะๆนะจ๊ะผัดไป แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มากินพร้อมจอยนะ พี่แอนดี้เขาก็จะกินช่วงเย็นๆอ่ะ ส่วนจอยจอยก็จะกินกินเลยจ้ะกินตั้งแต่บ่าย ตอนเย็นจอยก็ไม่อยากจะกินข้าวอ่ะทุกคนนะ มาจ้ะมาทานด้วย
มาจ้ะทุกคนมาทาน ผัดกะเพราหมูสับ ผักที่จะจอยจะกินแอมเนี่ยเพื่อนๆกระเจี๊ยบ จอยกินแตงกวาไม่ได้จอยเป็นกรดไหลย้อนนะคะ โอ้ยพี่แอนดี้เขาก็จะกินตอนเย็นทุกคน จอยกินก่อนเขาบอกให้จอยทอดไข่ให้เขาเกรียมๆหน่อย เกรียมละกรอบละ มาเด้อทุกคน เขาบอกว่าฉันจะทำให้เผ็ดมาก บอกทำไม ทำไมไม่ทำให้เผ็ดมาก ถามจอยอีกบอกเธอกินไม่ได้อย่างเงี้ย เขาบอกเขากินได้ เขาให้ใส่พริกเยอะๆใส่ไปละ เยอะเลย มาทุกคน ที่สูดซาดสูดซาดนี่ไม่ใช่อะไรนะ ตอนผัดอะผัดพริกอะจอยจาม มันก็เลยแบบเสียงซูซาซูซาสูดขี้มูกเลย กระเจี๊ยบสดอร่อยเอามากินกับส้มตำนี่แซ่บน้ำพริกกะปิบรรดาน้ำพริกทุกอย่าง นกเยอะเยอะกาเยอะร้องกันแซวซะอยู่เนี่ยได้ยินไหมมันเป็นเรื่องปกตินะ ถ้าการร้องที่เนี่ยเพื่อนๆ มันมีรังตรงเนี้ยสักพักมันก็ตีกัน ร้องเหนื่อยมันก็สำลักน้ำลายตัวเอง ตีกัน บ้านเรานี่ถ้าการร้องนี่ไม่ดีเนาะ แต่ที่นี่เขาไม่ถือ ร้องกันเต็มร้องทั้งวัน เมื่อวานก็สนุก นะพี่แอนดี้ก็สนุก ไปงานเลี้ยงบ้านย่า น้องแอนก็ไป ก็ขึ้นรถไปกับพวกจอยนี่แหละ แฟนน้องแอนไม่ได้ไป ถ้าแฟนน้องแอน ไม่ได้ไปงานวันเกิดพ่อเขาอะเขาก็จะไปด้วยแล้วแหละ อันนี้เขาไป งานวันเกิดพ่อเขาก็ซื้อ บัตรคอนเสิร์ตเลยพาพ่อเขาไปดูอะนะ แฟนน้องแอนอะก็เลยไม่ได้ไปด้วย แต่ว่าน้องแอนไปบ้านย่าอยู่ ก็สนุกดีทุกคน เพื่อนย่าคนไหนที่จอยไม่เคยเห็นก็จะเห็นเพื่อนย่าที่แบบกลุ่มใหม่ๆของย่าจ้ะทุกคน แอนดี้ก็ไม่เคยเห็นเพื่อนใหม่ย่านะ เพิ่งเห็นนี่แหละ เยอะ ญาติพี่น้อง ไม่มีญาติพี่น้องมีแต่ลูกลูกสาวลูกชายลูกสะใภ้ แล้วก็ลูกเลี้ยงย่าผู้ชายคนใส่เสื้อดำนั่นแหละ นางก็นิสัยดี นะ นิสัยดีก็ถูกกันอยู่ ลูกเลี้ยงกับลูกแท้ๆก็ถูกกันอยู่เขาเลี้ยงมาเขารู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนที่ว่า เขาจะมีครอบครัวคือย่าจอยกับครอบครัว ของสามีแก เป็นเพื่อนกันมาก่อน เด็กมันเลยก็สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กอะ นั่งดูพริกพริกก็งามเอางามเอาแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะหนาวแล้วจะขนเข้าบ้าน เมื่อวานนี้สามีจอยยืนล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างชามอยู่บนบ้านย่าเนาะ ฝ่ายลูกเลี้ยงอะที่เป็นผู้ชายอะ ก็มายืนกอด มายืนกอด หลังพี่แอนดี้เข้าไปข้างหลังก็ยืนกอดอะเหมือนกับพี่ชายน้องชาย กอดกันอะแต่แอนดี้เขาเป็นคนเฉยๆเขาแสดงความรักกับญาติพี่น้องไม่ค่อยเป็นหรอกทุกคนนอกจากแสดงความรักกับเมีย กับลูกอะเก่งอยู่แต่แสดงความรักกับพี่กับน้องก็แสดงไม่เป็นไม่ค่อยเห็นเกิดไปกอด อายกันมั้ง พี่น้องกันเลยเนาะ แต่ละลูกเลี้ยงผู้หญิงไม่ได้มา เขาไม่ได้เชิญ ย่าไม่ได้เชิญ เพราะว่าเขาเมาอ่ะ ทำไมเขาไม่เชิญเข้าใจไหม คือนางเมาอ่ะ นางสติหลุดจ้ะ <laughs> นางเป็นคนเสียงดัง แล้วก็สติหลุด ย่ากลัวแบบเพื่อนฝูงย่าเขาจะรับไม่ได้นะ ห้ามก็ไม่ฟัง ยิ่งห้ามยิ่งยุนะ จะบอกไปก่อนเมามาแล้ว ลูกเลี้ยงอ่ะ แต่เขาถามว่ามีพิษมีภัย คือนางเป็นนิสัยอย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรไงเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนย่าเขาไม่รู้นิสัยอะ ก็จะแบบเป็นการที่น่า เผื่อไปสติหลุดแล้วทำให้ย่าอับอายขายหน้า คือแกไม่เชิญอ่ะ แล้วนางเป็นคนเสียงดังโวกเวกโวยวายตะโกนแบบ อยากจะร้องก็ร้องกากกาก อยากจะเสียงดังตะคอกอะไรเงี้ย นางก็ตะคอกนะ แต่ถามว่านางมีพิษ นางไม่ใช่ นางไม่ได้เป็นคนมีพิษมีภัย นางเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วอะ พอเมาเหล้าเข้าปากเมามันเนี่ยยิ่งไปใหญ่เลย แล้วก็คุยไม่หยุด คุยไม่หยุด แต่พวกเรารู้นิสัยเขาไง แต่คนอื่นไม่รู้นิสัยย่าเลยไม่กล้าให้มา ยังไม่กล้าให้ลูกเลี้ยงฝ่ายเป็นผู้หญิงมา ถามว่าย่าเขาทะเลาะกันกับลูกเลี้ยงคนนั้น เขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะ ไม่มีปัญหากัน ย่าก็ยังไปนอนบ้านเขาไปดูแลหลานเลย แต่แกกลัว รู้นิสัยย่า เขาพูดแบบนั้นน่ะ เขากลัวขายหน้าไง กลัวทำให้หน้าแตก แกแบบว่าเปิด คือแกจัดปาร์ตี้คือแบบอวด เอาเพื่อนที่ทำงานแกมา อวดบ้าน เพราะว่าบ้านแกอะ ตอนที่แกซื้อไม่มีใคร แกไม่ชวนใครมาไง มาก็ไม่กี่คนหรอก สนิทจริงๆ อ่ะ อันนี้แกเลยชวนมาทั้งที่ทำงานเลย 20 กว่าคนอ่ะ เมื่อวานนี้รวมทั้งญาติพี่น้องด้วยก็ 30 กว่า ลูกหลานเนี่ย <laughs> พี่แอนดี้ก็ล้างถ้วย ล้างถ้วยทั้งวัน ถามว่าทำไมพี่แอนดี้ล้างถ้วย แกไม่ดื่มเนาะ แกกลัวแบบว่าถ้าแกไม่ล้างถ้วยแล้วแกจะไปหยิบแอลกอฮอล์แล้วมาดื่ม เลยยืนล้างถ้วยทั้งวันเลย อาหารเหลือเยอะเมื่อวาน ก็ไม่ได้ถ่ายตอนช่วงอาหารเพราะคนเยอะนะ คนเดินไปเดินมาหยิบนู่นหยิบนี่ แล้วก็คนก็จะเขาไม่ มันก็มีที่หลายที่นั่นแหละให้นั่ง แต่เขาไม่ไปนั่งแยกย้ายกัน เขาก็จะมานั่งกองๆ กันอย่างเงี้ย อยากรู้ว่าเราเป็นใคร อยากรู้ว่าแอนดี้เป็นใครอย่างเงี้ย เพราะบางคนเขาไม่เคยเห็นแอนดี้ไง กับจอยไง นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอาหาร แล้วก็มีปิ้งย่างด้วย มีบาร์บีคิวด้วย คนที่ว่าย่าจ้างมาซื้อ จ้างมาปูกระเบื้องอะหลังบ้านอะ ทำสวนหลังบ้าน พวกรั้ว พวกกระเบื้องหลังบ้านอะ เขาก็ชื่อแอนดี้ ก็เขามีฟาร์มด้วย เขาก็เอาแกะอะ เนื้อแกะอะ แล้วก็มีพวกไส้กงไส้กรอก ย่าก็ซื้อด้วย ปิ้งย่าง เขาก็เอาเครื่องบาร์บีคิวใหญ่ๆ มาจากบ้านเขาเลยไง เอามาจอดหลังบ้าน เอามาจอดตรงสวนหลังบ้านย่า แล้วก็ปิ้งย่าง พวกเบอร์เกอร์ พวกไส้กรอก พวกแลม พวกไก่เลย ปิ้งไก่แบบ ที่เขาขายตามห้างที่เขาหมักซอสเสร็จแล้วอะ ไอ้นี่ไม่ใช่แล้วนะ ผึ้ง อร่อยทุกคน มันกลัวจอยที่ไหนอะ จอยอะกลัวมันตอดจอย จอยแบบไอ้นี่นะเพื่อนๆนะ เป็นแบบลมพิษอะ โอเคนะทุกคน จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย